อ่ะอ่ะ ช่วยที ช่วยทีช่วยที
อืม
ช่วยที
ช่วยอะไร
ช่วยทีใส่นี่
ไอวิก
เออ ช่วยที เร็วๆอีสัส
อืม
ช่วยที
พูดไม่เพราะ
เร็วๆฉันเครียดช่วยทีอึดอัด เร็วๆ ดูไว้นะคะอีดอกมันไม่ยอมมาช่วยฉัน
คุ้มสิ
หมายถึงแบรนด์อะหมายถึงฉันเนี่ย
คุ้มสิ เธอตั้งใจทำผู้ใหญ่เขาก็เห็นว่าเออจ้างเด็กคนนี้เด็กคนนี้ตั้งใจทำงาน จ้างร้อยเล่นล้าน จ้างล้านเล่นเล่น เล่นสิบล้าน โอ้โหแต่งหน้าสวยจริงๆ ครึ่งหนึ่งเป็นผีอีกครึ่งหนึ่งเป็นนางฟ้านะครับ อันนี้คือชื่อผีอะไรเอ่ย ผีกระหัง
ผีหีแหก
ผีอะไรนะ อันนี้กำลังวาดอะไรอยู่
เธอถ่ายไปไม่ต้องทวนคุย
อืมไม่มีสมาธิเนาะ
ถ่ายไปเลย อืม
วันนี้เรามาดูอันปันแต่งหน้ากันนะครับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายแต่พอนางแต่งออกมาสวยก็เลยถ่ายเก็บเอาไว้ดีกว่าเสียดายความทรงจำนะครับ โอ้ยกว่าจะแต่งออกมาไม่คิดว่านางจะ เอาเวอร์ขนาดนี้นี่เป็นงานลูกค้าครีมกันแดดนะครับเพื่อนๆ อืมนางตั้งใจทำขนาดนี้ ขอให้นางประสบความสำเร็จนะครับขอให้มีงานจ้างเข้าเยอะๆคนรักคนชอบนะคนหลงนะครับ ดูปากดูปากนางใกล้ๆผมดูปากนางใกล้ๆ นะ ปากนางโอ้โห เป็นริ้วนะครับเพื่อนๆ ดู นางเป็นคนเก็บรายละเอียดอะดู ผมเอาเข้าไปใกล้ๆอ่ะ ดูดิ ไม่รู้นางทำอะไรของนางนะผมดูผมก็ไม่เข้าใจ อะดูปากนางใกล้ๆเพื่อนๆอ่ะ เนี่ยดูดิ เนี่ยโอ้โหปากเรียงเป็นเส้นตรงเป๊ะเหมือนเอาไม้บรรทัดมาวัดมาวาดอะครับ เหมือนเอาสติกเกอร์มาแปะนะ อะไรจะเป๊ะขนาดนี้เนาะคนเรา
พอแล้ว
พอซูมปุ๊บเบลอ ให้เพื่อนๆ เขาได้ดูคนแต่งหน้ามึง
เธอไลฟ์สดอยู่เหรอ
อืม ไม่ได้ไลฟ์สดถ่ายเป็นวิดีโอยาว นี่นะครับบรรยากาศการทำงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับนางก็เห็นไหมเปิดไฟเองอะไรเอง เรามาดูเบื้องหลังการทำงานของนางกัน คลิปนี้ยาวๆครับเทคยาวไปเลยไม่มีตัดต่อ เอาให้เห็นกันเรียวๆเลย แล้วนางก็จะซ้อมอย่างเงี้ยของนางครับ ซ้อมเป็น transition อะไรของนาง แบบนี้แหละครับเพื่อนๆดู นางก็จะ เนี่ย กดอะไรของนางถ่ายเองแต่งเอง นางจะวาง storyboard ทุกขั้นตอนของนางนะครับ นางรู้ นางจินตนาการไว้ในหัวหมดแล้ว นะครับ นางก็จะกดกดบิดบิดอย่างเงี้ยนะ
มองเห็นข้างเดียวเธอรู้ไหม
นี่นางกำลังจะทำ เอส เอ็ม อาร์ นะน้องๆ เนี่ยนางก็ติดไมค์ที่โทรศัพท์
เขาเรียกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ ไหม
อ่า เอส เอ็ม เอส นะเรียก เอส เอ็ม เอส
เอ เอส เอ็ม อาร์
จ้า เอส เอ็ม เอส นะมาเช็คใหม่ เทคยาวๆนะครับ ไม่มีตัดต่อดูการทำงาน
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม กระพริบทำไมสวัสดีครับ หืมไม่มีเสียง กลัวไหมล่ะ กรีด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 เป็นผีค่ะผีแล้วเร็ว กรีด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 กลัวหน่อยดิกลัวหน่อย กลัวหรือเปล่า กรีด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  วี ไม่ได้ออกไปไหนเลย เสร็จแล้ว ถอดไมค์เขาหน่อย